สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่ในแนวหน้า Frontline นะครับปกติผมก็จะมาพบกับคุณผู้ชมแนวหน้า Frontline เนี่ยทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมออกเดินทางไปทัวร์ที่ เมลเบิร์นแล้วก็ทัสมาเนียประเทศออสเตรเลียนะครับก็ไปกับ Around the World เนี่ยแหละครับนำคณะ Around the World เดินทางไปท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ไปที่ เมลเบิร์นและทัสมาเนียเพราะมันอยู่ทางใต้สุดของออสเตรเลียแล้วก็จะเป็นจุดที่ มีโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ปีนี้เราก็เลยจัดไปแล้วที่สำคัญคือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีนะครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยคือการเกิดของแสงเหนือแสงใต้เนี่ยมันเกิดจากกระแสแม่เหล็กของ ที่เกิดความปั่นป่วนของกระแสแม่เหล็กซึ่งมาจากพลังพายุสุริยะที่พายุสุริยะเนี่ยมันจะปั่นป่วนมากคือเวลาที่ดวงอาทิตย์มันหันเอาด้านที่เป็นจุดดับของดวงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาทางด้านโลกนะครับซึ่งประมาณ สิบสอง ปีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งและครั้งหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ สอง ปีที่จุดดับมันหันมาทางโลกแล้วค่อยๆหันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้จนถึงกระทั่งประมาณเดือนตุลาคมปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีทั้งแสงเหนือและแสงใต้นะครับเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเดียวกันคือปฏิกิริยาสนามแม่เหล็กของโลกที่ทำปฏิกิริยากับพายุสุริยะนะครับเราก็เลยจัดไปที่ แสงใต้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปสดที่แนวหน้าแต่ว่าก็บันทึกเทปไว้เพื่อออกในรายการแนวหน้า Frontline นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันมหามงคลวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับซึ่ง <coughs> สมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์พระ พระพันปีหลวงของเราเนี่ยก็เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเนี่ยผมก็คิดเสมอว่าวันนี้คือวันแม่เราก็เรียกวันนี้ว่าวันแม่กันโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี่คือวันแม่แห่งชาตินะครับก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงของพวกเราทุกคนนะครับเราเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยก็ <coughs> มี หัวจิตหัวใจดวงเดียวกันเราก็เห็นถึงพระพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงเสียสละทำเพื่อประเทศไทยมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเรื่องที่ผมอยากจะบอกจริงๆคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลปาชีพพระองค์ท่านเนี่ยทรงฟื้นฟูงานผ้าไทยแล้วก็ทำให้ผ้าไทยเนี่ยไปสู่งานสากลระดับโลกทำให้เป็นเข้าสู่แฟชั่นระดับโลกโดยพระองค์ท่านเนี่ยโดยมีพระสิริโฉมที่งดงามเมื่อสวมใส่ผ้าไทยแล้วเนี่ยยิ่งขับให้พระองค์ท่านเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมแล้วเวลาไปที่ไหนเนี่ยก็ได้รับความชื่นชมจากนานาอารยประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่ายกย่องอย่างยิ่งและอีกอีกสิ่งหนึ่งที่น่ายกย่องอย่างยิ่งเนี่ยก็คือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจริงๆก็คือพระองค์ท่านเนี่ยทรงเสียสละ เวลาไปปฏิบัติพระราชภารกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือในอดีตตอนที่พระองค์ท่านยังคงแข็งแรงอยู่เนี่ยเราตั้งแต่เด็กๆเราจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยท่านเสด็จไปที่ภาคใต้ไป พักที่ตำหนักทักษิณราชนิเวศเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลายเดือนเลยเมื่อพระองค์ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็นำมาค่อยๆสานเรื่องของความรู้ความเข้าใจกับผู้คนในท้องถิ่นแล้วก็ทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่น่าเสียดายนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาพอถึงช่วงรัฐบาลทักษิณที่ผ่านมาภาคใต้ของเราเนี่ยก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้งหนึ่งยุทธวิธีที่คุณทักษิณพยายามใช้ความรุนแรงเข้าไปจัดการกับภาคใต้แล้วก็การที่ปรามาส การเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้ว่าเป็นโจรกระจอกอะไรทำนองนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ภาคใต้ของเราเนี่ยก็ยังคงวุ่นวายจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าในอดีตเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าพระพันปีหลวงของเราเนี่ยก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยได้สงบสุขนะครับทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยอยากพูดเรื่องการเมืองเท่าไหร่เพราะว่า เป็นวันมหามงคลแต่เนื่องจากว่าวันมะรืนนี้เป็นวันสำคัญมากก็คือวันที่สิบสี่สิงหาคม เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยกรณีคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยแหละครับว่าจะ อยู่ในตำแหน่งต่อหรือจะหลุดจากตำแหน่งไปถ้าจะหลุดจากตำแหน่งเนี่ยก็คือจะหลุดจากตำแหน่งด้วยข้อหาตามมาตราที่หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าก็คือคุณสมบัติของรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าการที่คุณเศรษฐาเนี่ยแต่งตั้ง คุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการขัดจริยธรรมร้ายแรงเพราะคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเคย ต้อง โทษจำคุกมาแล้วในกรณีถุงขนมสองล้านบาทแม้ว่าคุณ พิชิตชื่นบานจะบอกว่าไม่มีเจตนาแล้วก็ คือถุงขนมนั้นเป็นความบังเอิญเป็นความสับเพร่าหรือเป็นอะไรที่ไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่ว่าศาลเคยพิจารณา ตัดสินไปแล้วก็ว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลแล้วก็เป็นอำนาจของศาลโดยไม่ต้องมีใครส่งฟ้องเลยเนี่ย สั่งให้จำคุกในเท่าฐานละเมิดอำนาจศาลแต่ในเรื่องของการพยายามติดสินบนกันในเรื่องของคดีอาญาเนี่ยมันจะต้องเป็นกระบวนการที่ต้องส่งฟ้องซึ่ง ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมอัยการไม่ส่งฟ้องคุณพิชิตชื่นบานในคดีนี้ก็เลยทำให้คุณพิชิตเนี่ยไม่ผิดกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นในทาง กฎหมายเนี่ย เอาตามหลักการแล้วเนี่ยในทางกฎหมายคุณพิชิตก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติในการที่จะเป็นรัฐมนตรีคุณเศรษฐาแต่งตั้ง คุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขัดคุณสมบัติแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคำคำหนึ่งต้องขออนุญาตยกคำคำหนึ่งของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่พูดอยู่เสมอเลยว่าสำหรับนักการเมืองแล้วเนี่ยจริยธรรมย่อมอยู่เหนือกฎหมายแปลว่าอะไรครับเพราะแม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้ห้ามแต่ถ้าว่าเป็นสิ่งที่ขัดกับจริยธรรมเนี่ยนักการเมืองก็ไม่ควรจะทำนักการเมืองต้องหลีกเลี่ยงและต้องแสดงสปิริตในเรื่องของจริยธรรมให้เต็มที่แต่ว่ากรณีนี้เนี่ย คุณเศรษฐาจะบอกว่าไม่ทราบว่าคุณพิชิตเคยติดคุกก็คงไม่ได้ ตามข้อกฎหมายมันไม่ได้ขัดเพราะว่าคุณพิชิตไม่ได้ติดคุกเพราะคดีอาญา คุณพิชิตติดคุกเพราะกรณีละเมิดอำนาจศาลเอาถุงขนมที่มีเงินสดสองล้านเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลก็ติดคุกไป เพราะจะอ้างว่าไม่ทราบมันคงไม่ได้แต่ว่าศาลจะตัดสินว่าขัดจริยธรรมขั้นร้ายแรงหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งผมมาวิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ยก็ มันมีโอกาสออกมาได้สามทางแล้วก็อยากจะพูดถึงทั้งสามทางเพื่อไม่ให้เป็นการชี้นำหรือทำให้คุณผู้ชมคิดว่าศาลควรจะตัดสินอย่างนี้ศาลควรจะตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับว่ามันมีโอกาสออกได้สามทางทางแรกก็คือว่านายกรัฐมนตรีไม่ขัดคุณสมบัติด้านจริยธรรม ถ้าศาลวินิจฉัยว่าไม่ขัดด้านจริยธรรมก็ดำรงตำแหน่งต่อไปได้ ทางที่สองก็คือ วินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติทำผิดจริยธรรมร้ายแรง แต่ไม่ตัดสิทธิทางการเมืองถ้ากรณีนี้เนี่ย คุณเศรษฐาก็จะหลุดจากตำแหน่งนายกแต่สามารถได้รับการเลือกกลับมาใหม่ได้ แล้วก็ทางที่สามก็คือว่านายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติ ในเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงและตัดสิทธิทางการเมืองด้วยสิบปี ซึ่งศาลก็อาจจะมาแนวทางนี้แต่ก็มองว่าศาลนี่มีอยู่สามแนวทางที่จะออกได้ผมมองอย่างนั้นนะครับว่ามีสามแนวทางที่จะออกได้ส่วนจะออกมาแนวแนวทางไหนเนี่ยก็เป็นดุลยพินิจของศาลซึ่งท่านก็จะต้องพิจารณาแล้วเราก็เคารพการตัดสินของศาลไม่ว่าจะออกมาในแนวที่หนึ่งแนวที่สองหรือแนวที่สามก็ตามนะครับทีนี้มาดูทีละแนวก่อนว่ามันจะต่างกันอย่างไร ถ้าเป็น รูปแบบที่หนึ่งขอเรียกว่าฉากทัศน์ที่หนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเรียกทับศัพท์กันว่า scenario เราก็พยายามจะ ไม่ทับศัพท์ที่ผมพยายามพูดเสมอว่าถ้าใช้คำไทยได้ผมพยายามใช้คำไทย คำว่า scenario ถ้าจะใช้เป็นคำไทยเนี่ยใช้คำว่าฉากทัศน์ครับ ฉากทัศน์ที่หนึ่งหรือรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยคือว่านายกรัฐมนตรี ไม่ขัดจริยธรรมไม่ขัดคุณสมบัติมันก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้คราวนี้ก็ถือว่าได้อยู่กันต่อไปค่อนข้างยาวแล้วเพราะแน่นอนว่าเขาก็คงอยากจะอยู่ในตำแหน่งให้ยาวจนกระทั่งหมดสมัยของสภาชุดนี้นะครับเพื่อเก็บคะแนนไปต่อสู้กับการเลือกตั้งครั้งหน้าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ได้นะครับแต่ว่าเมื่อจะอยู่ยาวแล้วเนี่ยมันก็จะถือโอกาสเนี้ยเมื่อศาลตัดสินว่าให้อยู่ต่อได้ผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะออกมาในฉากทัศน์ไหนก็ตามจะมีการปรับครม.แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ครม.เนี่ย <coughs> มีตำแหน่งว่างสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับซึ่งรัฐมนตรีจากโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยลาออกไปนะครับแล้วก็ตามข่าวก็ได้มีข่าวว่า ทางพรรครวมไทยสร้างชาติได้ส่งชื่อคุณขิงหรือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เข้ามา ดำรงตำแหน่งนี้แล้วซึ่งถ้ามีการปรับครม.ถ้าแน่นอนแล้วคุณเศรษฐาจะได้อยู่ต่อก็น่าจะมีการปรับครม.แล้วก็ให้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เข้ามาพอคุณเอกนัฏเข้ามาเนี่ย ในกระทรวงการคลังมีรัฐมนตรีช่วยหลายคนมากนะครับเป็นหนึ่งในกระทรวงซึ่งมีรัฐมนตรีมากที่สุดเลยก็คือมีรัฐมนตรีว่าการคนหนึ่งมีช่วยอีกถึงสามคนปาเข้าไปสี่คนกระทรวงกระทรวงเดียวเนี่ยในอดีตที่อดีตรัฐมนตรีลาออกไปเนี่ยเพราะว่าการแบ่งงานที่ ดูเหมือนว่าจะไม่ให้เป็นรัฐมนตรีที่มีค่าเท่าไหร่ถ้าเกิด เป็นคำพูดสมัยรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็จะเรียกตำแหน่งคล้ายๆอย่างนี้ว่าเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีเทกระโถนคือตำแหน่งรัฐมนตรีที่แบบไม่ได้มีงานการอะไรให้ทำนั่นก็คือสาเหตุที่อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยลาออกไปเพราะว่าได้รับการแบ่งงานให้ดูแลไม่สมศักดิ์ศรีแต่ถ้าคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีผมเชื่อว่าด้วยตำแหน่งเป็นถึงเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาลยังไงก็ตามเนี่ย ก็น่าจะมีอำนาจต่อรองให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเอากรมกองหรือสำนักงานสำคัญสำคัญเนี่ยมาให้คุณเอกนัฏได้ดูแลอีกตำแหน่งหนึ่งที่ว่างแน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยก็คือตำแหน่งของคุณพิชิตชื่นบานซึ่งลาออกไปแล้วก็คือตำแหน่ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสองตำแหน่งนี้ว่างเนี่ยเมื่อทางสะดวกแล้วถ้าศาลตัดสินแล้วว่าวินิจฉัยแล้วว่าไม่ขัดจริยธรรมคุณเศรษฐาดำรงตำแหน่งต่อไปได้ผมก็เชื่อว่าจะมีการปรับครม.คราวนี้เราก็จะได้เห็นโฉมหน้าครม.ใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ทางพรรคพลังประชารัฐที่มีสายของบ้านป่าจะยังอยู่ต่อหรือเปล่าอันนี้ต้องจับตามองนะครับอันนี้คือฉากทัศน์ที่หนึ่งทีนี้มาดูรูปแบบที่สองหรือฉากทัศน์ที่สองเนี่ยนะครับบอกว่า ถ้านายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติ หลุดจากตำแหน่งนายกเพราะขัดจริยธรรมร้ายแรงแต่เนื่องจากว่า ผู้ยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นให้หลุดจากตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้ยื่นขอให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะออกเป็นฉากทัศน์ที่สองก็ได้ก็คือว่าหลุดจากตำแหน่งแต่ยังไม่ตัดสิทธิ์ทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเลือกคุณเศรษฐากลับมาใหม่อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจเพราะ กรณีนี้เนี่ย เท่ากับว่าเป็นการล้างไพ่ใหม่การตั้งคุณเศรษฐาเข้ามาใหม่ครั้งนี้จะเป็นการเลือกโดยสภาผู้แทนราษฎรล้วนๆสวไม่มีสิทธิ์มาร่วมเลือกด้วยละเพราะว่าเกินห้าปีแล้วบทเฉพาะกาลหมดไปแล้วสวิตช์สวปิดไปโดยอัตโนมัติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ